นี้Microsoft Lumia 640 XL นะครับ ตัวนี้หน้าจอจะมาด้วยขนาดที่ 5.7 นิ้วนะครับ เป็นความละเอียดนี่อยู่ที่ 720p นะครับผม ตัวกล้องนี่จะมาด้วยกล้องหน้า 5 ล้านเป็นแบบเลนส์วายนะครับ กล้องหลังจะมาด้วยความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์วายเหมือนกัน และแถมเป็นชุดเลนส์ ZEISS นะครับ ของทาง Microsoft นะครับ ประจำนะครับผม
นี่หน้า setting แม่งมี search ด้วย
ตัวนี้นะครับ CPU มาที่quad core นะครับ 1.2 แรม 1 กิก
เมื่อกี้ที่เขาโชว์ยัง
ตาลมันคุยให้แล้วนะ730เนี่ย
นะครับ memory ภายในเครื่องนี่8 กิกะไบต์นะครับ
พี่อาร์ตเขาไปคุยให้
รองรับสูงสุดที่
อาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยลองดูว่าเข้าไปหรือเปล่า
128 กิกะไบต์ นะครับผมตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 สีเหมือนกันนะครับ
ถ้าไม่เข้าก็
อยู่ที่ขาวดำส้มและฟ้า
ไลน์มาบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่จะตามให้
นะครับผม
ตายเขาก็รำคาญ
ตัวนี้ก็สามารถรองรับชุดชาร์จ wireless ได้
ไม่
นะครับ เพียงแค่เปลี่ยนฝาหลัง
รู้ตาลรู้คือพี่โทรไป่
ที รองรับกับตัวชาร์จ wireless ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน นะครับผม
คือไม่ใช่ตาลตามให้อย่างเดียวพี่อาร์ตก็ตามให้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
พี่อาร์ตเข้าไปใน account manager คุยกัน
7,990 บาทครับ มีวางจำหน่ายตามร้านแล้วนะครับ